วันนี้มีเคล็ดลับดีๆในการผัดผักบุ้งมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆในการผัดผักบุ้งให้อร่อยมาฝากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ผักบุ้งต้องไม่แก่จนเกินไปค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ กระเทียมนี่ขาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ ตามด้วยซอสเมกกี้ค่ะ ใส่พริกไทยเล็กน้อยนะคะ เพียงสามอย่างเท่านั้นละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ เคล็ดลับต่อไปนะคะ น้ำมันต้องร้อนจัดนะคะ เวลาใส่ผัดผักลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้ไฟกลางค่ะ และที่สำคัญอย่าผัดนานจนเกินไปนะคะ ผัดบุ้งเราจะได้ไม่เหนียวค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการผัดผักบุ้งให้อร่อยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ